สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs>
มาคันไหน
มากันนี่ครับ เราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เดินตามเดินตามดาก ชื่นใจ นะครับต้องขออภัย เสียงลมด้วยนะครับ เอ๊ะ โอ้ครับโอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ซี โอ ขี่รถ ไลฟ์สดไปเลย พี่ชื่นบอกว่าหนูไม่ได้ดื้อค่ะ หนูไม่ได้ดื้อนะคะแต่หนูอยากเดินเที่ยว หนูไม่ได้ดื้อนะคะแต่หนูอยากเดินเที่ยวเฉยๆ พี่ควานขา <laughs> ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเราทั้งในไลฟ์สดและคลิปวิดีโอนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ท่านใหม่ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมวัยรุ่นเราด้วยนะครับ เออ วัยรุ่นทีม อะไรจะ perfect ขนาดนั้น เอ้า อันนั้นใครพายป๋อง พายป๋องพายป๋องพายป๋อง พายเอกสิทธิ์พายป๋อง
บ้านบอก เอาทีต้อง ลากอ้าวมาแล้ว
โอ้โหเดินแบบชิวๆเลยนะครับวันนี้ วันนี้เดินแบบชิวๆเลย โอ้โหเยี่ยมดีว่ะ วันนี้เท่มากเลยนะครับวันนี้เท่มากเลย วันนี้เท่มากเลยนะดู
ร้อย ดีเนาะอร่อยการเด็กโลอ่ะ
เดินชิวครับวันนี้เดินชิว
นักท่องเที่ยวเสียวไหมนักท่องเที่ยว ไม่เสียวครับ นักท่องเที่ยวนิ่งครับนิ่งเลยนักท่องเที่ยวไม่เสียวเลยครับ นักท่องเที่ยวไม่มีเสียวเลย ก็เป็นแจกก่อน แมนบอก โมแมนบอก ไม่เคยใส่อย่างนี้เลยนะ
อ่ะถ้านักท่องเที่ยวบ่สุดยอดนี่นั่งบ่ได้ได้แบบนั้น
นักท่องเที่ยวเป็น เขาเรียกว่านักทดลอง
<laughs> ไม่มีอะไรนั่งนะครับผม
ยังครับยังเดี๋ยววันหลังผมจะเป็นแขกให้ชื่น
คืออยู่คืออยู่ครับ คืออยู่
ให้พวกเขาถ่ายเอาผมเป็นแขกให้
<laughs>
ผู้จัดการผู้จัดการขาลอย อ๋อที่ไม่ค่อยไปไหนรู้แล้วเจ็บขาหรือเปล่า รถได้รถ
รถเบอร์ห้ามาแล้ว
เอ๊ะการนี่ มาเขาจังเลย
กลัวน้ำกลัวน้ำ
ยัง
เอาเอาเอากลัวน้ำครับ กลัวสปริงเกอร์กลัวสปริงเกอร์ ชื่อใจเย็นชื่อใจเย็น
งอแงครับไม่งอแง ลองลอง ลองไปขึ้นเดินเดินไป
เอาไปที่ใหม่ด้วยครับวันนี้ไปที่ใหม่ด้วย เดินบนถนนไม่ไม่ไม่ได้อรรถรสต้องเดินบนทาง หินแดง หินคลุกเออ
ไอ้ตั้งรักก่อนเด้อ
แน่นอน แน่นอนอีหลีพี่น้อง
น้ำน้ำ
โอ้รู้แล้วครับว่าเขาเป็นอะไร เขาหลบรถสิบล้อนี่เอง เฮ้ยเฮ้ยระวังสิบล้อแล้วเด้อสิบล้อ สิบล้อมา ไปแล้วเห็นแต่ดาก น่าจะไปเหงาน โอ้ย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  มันเป็นอะไร ลงไหนวะเนี่ย เออ ชื่นใจเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะ ชื่นใจตกใจอะไรหรือเปล่าเฮ้ยบักหมอนี่นี่เองที่ทำให้ชื่นใจตกใจ ยืนทะเร่อยู่ บัวรอยแน่ ขยันเด้ขยันเด้ขยันสี่คูณร้อยเด้ข่อยเด้ขยันเด้ตอนนี้ค่อยเริ่มกลัวสี่คูณร้อยแล้วนะโอ้ยกล่องนี่กับหมุนตัวทีบเลยครับพี่น้องเลยโอ้เปลี่ยนที่ใหม่ครับเปลี่ยนที่ใหม่ว้าเปลี่ยนที่ใหม่ครับผมเปลี่ยนที่ใหม่แล้วนักทดลองเราโอ้ยตีดากพร้อมครับโอ้ยตีดากพร้อมตีดากพร้อมครับเฮ้ยมองนี่ข่อยบ่เคยมาบ่แม่นข่อยสิสี่คูณร้อยบ่โซ่ตกครับโซ่ตกเดี๋ยวใส่โซ่ก่อนแป๊บนึงโซ่ตก
ได้ปะไปยังไงต่อเนี่ย เอาจะไหนอ่ะคือเมื่อวานอ่ะ
เดี๋ยวครับ
ไปทางสีเขียว
โซ่ตกครับโซ่ตกเดี๋ยวเฮ้าจัดระเบียบก่อน
ย่อย่อย่อ
โซ่ตกครับโซ่ตกเออนี่แหละนี่แหละคุณระวังตรงนั้นนะครับชื่อใจเขากลัวนะ
ต้องลองครับด่างี้มา
เกาะติดทุกสถานการณ์โอ้ตรงนี้สวยนะครับเดี๋ยวผมพาไปตรงนี้สวยตรงนี้สวยโอ้ยตรงนี้สวยนะครับนี่ เอฟ ซี มาก็แวะมาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปได้นะครับนี่ถ่ายรูปที่นี่สวยนะครับสวยสวยแต่วันนี้ต้องขออภัยเรื่องเสียงลมด้วยนะครับโอ้ชื่นใจมามาดูครับมาดูเมื่อวานควานเขียวมาเมื่อวานควานเขียวมาหมุนติ้วๆเลยโอ้ยแอะฮะถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปบ่
ดับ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 
ดำครับ บทสูงยิ้มยิ้ม <laughs> โอ้ดูตากล้องนะตากล้อง <laughs> ช่างภาพนะครับ นอนบ่เป็นนอนบ่เป็น <laughs> ชื่นใจงง ปะ อะไรเกาะดากวะดิ
ก็ยังตีโปโลเนาะ
อะ โอ้ยเดี๋ยวเราไปขออนุญาตไปเปิดประตูให้คุณนายชื่น ออกมาได้ครับออกมาได้ โอ้โห บริการเปิดประตูอัตโนมัติ ไปชื่นไปไป เออยางงามเท่ามือนี่ เมื่อวานมาเห็นหมุนติ้วๆเลย
ติวเลยเนาะ
เดี๋ยวรถออกก่อนนะครับ เดี๋ยวรถออกไม่ได้นะครับถ้าเราไปปิดประตู อ่า เดินเล่นแล้วครับวันนี้เดินเล่นแล้วโอ้ย
อ้อมหนาสูงเลยนะ อ้อมหนา
เดี๋ยวขอไปแสดงนี่นี่ ขอไปแสดง
ไปไป
ฮะ ไปเลยมันบอกโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราต้อง ขอตัวลาก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยเดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปก่อนไปอาบน้ำรอนะครับอาบน้ำให้บักแสนคูณก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับโอ้โหเดินได้แบบชิวๆนะครับ